ให้คุณผู้ชมชมอยู่ณเวลานี้ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์นะ ให้เรากันด้วยนะทุกคนโอเค ถ้าทุกคนไม่ สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของเรากันอีกแล้ว คลิปนี้ทุกคนเราจะมาสอนทุกคนนะ อัดวิดีโอหน้าจอบน iPhone นะ แบบมีเสียงนะทุกคนโอเคก็เหมือนที่เรากำลังอัดวิดีโอให้คุณผู้ชมชมอยู่ณเวลานี้ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์นะ ให้เรากันด้วยนะทุกคนโอเค ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแล้วก็ ไปกันเลย ก็โอเคทุกคนก็ทุกคนจะเห็นคำว่าทั่วไปนะทุกคน อ่ะไม่ใช่สิขออภัยทุกคนเราต้องเห็นคำว่าศูนย์ควบคุมนะทุกคน เพื่อที่เราเนี่ยจะทำการให้ วิดีโออัดหน้าจอเนี่ยหรือว่าคำสั่งอัดหน้าจอให้ขึ้นมาอยู่ตรงที่เรากดขวามือให้ขึ้นมาตรงนี้ทุกคนโอเคงั้น เราก็กดเข้าไปที่ศูนย์ควบคุมเลย พอนั้นนะทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมีตัวบวกบวกเนี่ยทุกคน แต่ว่าตรงเนี้ยเราเลือกการบันทึกหน้าจอไปแล้วใช่ไหมเรากดบวกมาแล้วโอเค ถ้าทุกคนยังไม่ได้กดบวกก็ให้กดบวกเลยทุกคนก็มันก็จะมาอยู่ในศูนย์ควบคุมนะ เวลาที่เราปัดขวานะ ตรงรูปแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมี มีอัดหน้าจอขึ้นมานะ ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคน เวลาที่เราจะอัดหน้าจอก็แค่ปัดขวา แล้วก็จิ้มค้างไว้ทุกคน แล้วก็เลือกไมโครโฟนนะ ต้องเปิดไมโครโฟนก่อนนะทุกคน ถ้าเราไม่ได้เปิดไมโครโฟนเนี่ย เวลาที่เราอัดหน้าจอเนี่ย มันก็จะไม่ได้ยินเสียงที่เรากำลังพูดอยู่ณเวลานี้ทุกคน ก็ประมาณนี้นั่นเอง ก็เราสามารถบันทึกได้นะว่าเราจะอัด บันทึกหน้าจอเนี่ย สามารถบันทึกที่รูปภาพ บันทึกในไหนก็สามารถบันทึกกันได้เลยนะทุกคน ก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าทุกคนคิดว่าง่ายก็ฝากกดไลค์ให้ถึง สิบ ไลค์นะทุกคน แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะทุกคน วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ก็สามารถเลือกปุ่มได้นะทุกคนว่าเราอยากให้ศูนย์ควบคุมเนี่ยอะไรที่เราปัดขวาแล้วมันก็จะขึ้นมานะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลย ก็วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย